สี่ร้อย ปรวาทีถามว่าเวทนาอดีตละถึง สัญญาอดีตละถึง สังขารอดีตละถึง วิญญาณอดีตเป็นขันธ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าวิญญาณอดีตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่าวิญญาณอดีตเป็นอายตนะหรือ ละถึง วิญญาณอดีตเป็นธาตุหรือ ละถึง วิญญาณอดีตเป็นขันธ์ธาตุอายตนะหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าวิญญาณอดีตมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยหนึ่ง ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นอายตนะ ละถึง วิญญาณอนาคตเป็นธาตุละถึง วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์ธาตุอายตนะหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าวิญญาณอนาคตมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยสอง สกวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์วิญญาณปัจจุบันมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณอดีตเป็นขันธ์วิญญาณอดีตมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ปรวาทีถามว่าวิญญาณปัจจุบันเป็นอายตนะละถึง วิญญาณปัจจุบันเป็นธาตุละถึง วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ธาตุอายตนะ วิญญาณปัจจุบันมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าวิญญาณอดีตเป็นขันธ์ธาตุอายตนะ วิญญาณอดีตมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น